สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับผม อ่ะ มาดูหัวหน้าจรวยมั้งครับ ก็ไม่ได้มาหาหัวหน้าจรวยนี่2-3 วันแล้วนะพี่น้องนะ อันนี้ป่าตุงก็มาด้วยครับตะตุง มาดูกันว่า ตะตุงจะเจอหัวหน้าจรวยแกล้งอะไรเปล่าเฮ้ย เอาตะตุงเจอแล้วเนี่ย ว่าโอ้ นี่โหดทักทายกันอันดับแรก เฮ้ยนี่ตะตุงโดนแล้ว <laughs> เข้าใกล้ไม่ได้เลยเนาะ โมแมนเสร็จแล้วบอก นี่ครับฮะโมแมนเสร็จแล้วบอก เสร็จยัง ไปแล้วครับหัวหน้าจะเลยจะไปไหนต่อนะพี่น้องนะ โว้ เจ้าคือโหดแท้ หัวหน้าจรวย
เชื่อยังไม่ได้หรอกเพราะว่าของเขาแพ็คยังไม่ได้เลย
ดูตะตุงซื้ออะไรมาฝากหัวหน้าจรวย <laughs> เสร็จแล้วบ่
ยังนู่นเหลือตีปลาข้างหน้า
พูดตีป่ายครับ
ตีปลาย
เหลือตีป่ายครับข้างหน้า
นี่งัด เสร็จหมดแล้ว เหลือ นี่เหลือห่างๆแถวหนึ่ง ไอ้แถวนั้นพี่คุดปูมาทำครับ ได้แถวเดียว
แถวเดียวเหรอ นี่กี่วันวันเดียวเสร็จเลยเนี่ย
<laughs> อ
อร่อย
ร่อย
วันเดียวเนี่ย 2 1 ล็อก2 ล็อก 3 ล็อก คุณปูทำได้ล็อกเดียว
นี่ครับมาหาหัวหน้าจรวยครับ
วัน2 วันวันละล็อก ชั่วโมง ที่ของพระเกครับ
เอาของเท่าแก่ครับ
ที่บ่อเงินบ่อปู กลางล้วนๆครับ
จะมาขุดพลายบอก
เขาขุดปลูกอะไรลูกพี่ เขาขุดปลูกอะไร
ไปขาย
ขุดขาย
เอ๊ะ ฝากฟืนไปให้ ที่บ้านเลยวะ
ไปวะขึ้นรถ
เอาปืน
ฟืนครับ ไปที่บ้านนะ
เอาไปทอดไก่
ฮะ
เอาไปทอดไก่
ต้นอะไรเนี่ย
ไม้ฟืน เดี๋ยว เอาไปทอดไก่ครับ
แก งกระตุก ดูครับ เดี๋ยวให้หัวหน้าจุลใส่บุงกี่นะ จะเอาอาสาเอาฟืนไป ไปบ้านให้หัวหน้าจุลนะครับ แล้ว ว้า เออ ยังจะแก้อีกเนาะดูดูดูอู้เอาอู้ อู้ อู้ โหดแท้ <laughs> แย่ เจอทุกคนนะ หัวเราะเลยหัวหน้าจรวย โอ้ใครมานี่แกล้งหมดเลยนะ
รังล้วน
อ่ะเสร็จแล้ว ลูกลังล้วนๆครับ25 ไร่ อ่ะเราไม่ได้มาหาหัวหน้าจรวยนี่หลายวันมากครับ มาถึงก็ เจอแกล้งเลยนะพี่น้องนะ ไป
เดินไปใส่เลยนะพี่น้อง
แล้วเดินไปใส่เลย ไปใส่รถนะครับ เจ้าแคท320 DGC หัวหน้าจรวย วางมาเบาเด้อใส่น่ะ หัวหน้าจรวยบอกให้เอานี่ไปไว้ที่บ้านให้หน่อยจัดไปครับ
ครับไป
ไปแล้ว มีอะไรต้องช่วยเหลือกันนะครับ แง่ ดูดูดู เขาจะทำอะไรดู ดูไอเฮงยืนอยู่หลังรถนะ จ้า ไหนบอกจะเทใส่รถจ้ะ สับก่อนครับ อู้ ขาดเลยวะ จึก จึง ไม่ต้องใส่มีดเลยนะ เจ้าคือโหดแท้ นี่นี่นี่อีกต่อหนึ่ง นี่นี่นี่ ขอดูนะ การสับของหัวหน้าจรวย หัวหน้าจรวยจะทำอย่างนี้ให้ดู พังหมดเลยเนาะ ว้าพังไม่เหลือ สุดยอด ไม่เหลือ ไม่เหลือครับ โอ้โห จะโหดไปไหนเนี่ย เฮ้อ ไม่เหลือขนามือหัวหน้าจร๊ยหรอก โอ้โห โอ้ เห็นน้ำไม่ได้เลยนะ หัวหน้าจร๊ย นานๆนี่จะได้มาเจอทีครับ ตึ๊บ โอ้ ไม่เหลือแล้ว โอ้ ปิด ปิด โอ้ โอ้ นี่หาเศษไม้ครับ ยังไงโต อือ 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 ไม่เหลือ นี่ จะเหลือบ่ โอ้ นี่ครับ วันนี้เจ้าแคทมาแป๊บเดียวเสร็จ วันนี้ก็มาอยู่กับหัวหน้าจร๊ยครับ หัวหน้าจร๊ยบอกใส่รถไว้บ้านให้หัวหน้าจร๊ยนะ ไปไว้บ้านหัวหน้าจร๊ย ว่ะ เจ้าคือรุนแรงแท้ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เอาเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube เอกดัมซิ่งด้วยนะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ